สวัสดีวัยรุ่นสายปั่นนะครับวันนี้ก็อยู่ในช่อง Bjabet สล็อตนะครับผมอยู่กับผมบีเองนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงนะครับผมไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบหรือทำตามนะครับผมถ้าใครเล่นตามแล้วเสียก็อย่ามาโทษบีนะครับโอ้โหวันนี้มาซ้ำเกมใหม่ PG ครับผมช่วงนี้มาแรงมากนะสำหรับเกมนี้ครับ Battle Royale นะครับผม Battleground นะครับ Battleground royale นะผมอ่านออกแล้วนะครับผมโอ้โหครับ ขออนุญาตครับเปิดเสียงก่อนครับ นี่เกมนี้นะผม feature นะผมบีเข้าใจมาแล้วนะ คือ feature มันจะสุ่มสัญลักษณ์มาให้เรานะผมแต่ถ้าสัญลักษณ์นั้นตกในระหว่าง turn นะครับผมมันก็จะเปลี่ยนเป็น Y ให้นะ เดี๋ยวดูนะครับผมมันเป็นไงครับทุนมา 3,000 นะวันนี้ บีขอดันแบบหนักๆเลยนะผมทุนมา 3,000 นะผมวัดไปเลยครับ30 รอบครับผม เป็นไงเป็นกันครับวันนี้ครับ เป็นไงเฮ้ยโอ้โห ยังไงเป็นกันครับ ตึงเดียวครับผมโอ้โห scatter โลเลยครับยังไงครับวันนี้โอ้โหทุนมา 3,000 นะ วินาทีแรกนะครับผมเราได้มาแล้วนะเราได้มาแล้วนะสำหรับ scatter นะผมล็อกเป้าครับ โอ้ครับภาพมันแผลนะผมมีภาพแผลเปลี่ยนวายนะครับผม feature ของเกมนี้นะ ลองดูนะครับ ไปครับ ยิงต่อไปครับยังไงครับ มาครับล็อกเป้าอีกครับ ยังไงครับผมโอ้โหมาครับ เรื่อยๆครับ โอ้สวยงามครับคูณ5ไปแล้วคูณ6ครับโอ้โหยังไงครับเนี่ย ไปครับ โอ้โหอย่างนี้ยังไงครับ ล็อกเป้าอีกทีนึงครับผม สวยงามนะวันนี้ bet 100เลยนะเริ่ม bet 100นะผมเข้า free game เลยนะครับผมโอ้โหกดทีแรกนะผมเอาเรื่องว่ะ ลองดูนะครับผมช่วงเวลาโพเพนะผมสำหรับเกม Battle Royale นะ บีอัดช่วงเช้าๆนะครับผมโอ้โหเช้าๆเลยตี 4ตี 5เลยนะครับผม แป๊บเดียวครับกดทีเดียวมาเลยครับผมปืน3ดอกนะครับผมไม่ได้ใช้นะจังหวะนี้ ผู้หญิงนะครับผมผู้หญิงยังไงครับ โอ้โห เอาเรื่องนะผมสำหรับวันนี้นะ มาแป๊บเดียวนะผมโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้เต็มแผงตรงนี้ 5,900 ครับ bet 100นะ เอาเรื่องอยู่ครับ โอ้ยาวๆไหลยาวครับผม ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจบีนะผมโอ้โห 12,000 เท่าไหร่ครับ 8,000 นะผมโอ้โหตั้งแต่วันนี้ครับ เอาเรื่องครับวันนี้นะผมโอ้โหมาแต่หัววันเลยนะผม ยังไงครับจบไปเท่าที่เท่าไหร่ โอ้โห 10,000 บาทนะผม ไปครับดันยาวๆเลยครับวันนี้ ไปครับ อุ้ยมาแล้ว future จะเพิ่ม bet พอดีนะครับผม เพิ่ม bet ไปก่อนจังหวะนี้มีทุนแล้วต้องรีบดันนะครับผม ยังไงครับ โอ้โหได้ผ้าเป็นแผลครับ คูณ5ไปครับโอ้โห combo นอกนะ เฮ้ย แตกดีนะผมวันนี้แตกดีมากนะจังหวะนี้ โอ้สำหรับเกมนี้นะครับผม โอ้โห2,800นะเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้วีนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนะ ไป300เลยไหมเพื่อนโอ้โห bet สูงสุดเท่าไหร่โอ้โห bet สูงสุดได้ 2,000 บาทนะผมเกมนี้นะโอ้โหเกมใหม่นะเอาเรื่องนะ เรา300ไปก่อนดีกว่าครับอีกสัก30รอบนะครับผมประมาณ 9,000 บาทนะครับผม ยังไงก็ต้องฝากกลุ่ม Telegram B เอาไว้ด้วยนะครับผมตอนนี้สมาชิกก็ 6,000 กว่าคนแล้วนะครับผม ชื่นชอบก็เข้ามาพูดคุยพูดจากันได้นะผมสำหรับกลุ่ม Telegram ของ B เองนะครับผมมีกิจกรรมให้เล่นตลอดนะผมไม่ว่าจะกิจกรรมเครดิตฟรีหรือว่า wallet นะครับผมอยู่ที่ว่าเราจะชอบแบบไหนนะผมลองดูนะกดเข้าคอมเมนต์ปักหมุดมาได้เลยนะครับผม ถ้าอยากเล่นค่ายเดียวกับ B ที่เดียวกับ B ก็คอมเมนต์ปักหมุดมาได้เช่นเดียวกันนะผมสำหรับค่ายอาราดินนะครับผม มาครับขึ้นไป bet 300นะผมวันนี้ถือว่ามาไวมากนะครับผม เริ่มมาเปิดหัวมาดีมากนะผมกดครั้งเดียว scatter เข้านะผม ทุนมา 3,000 นะบวกมา10,000 กว่าบาทนะผม ถ้าไม่คิดอะไรมากก็สมควรถอนนะผม แต่คือสำหรับ B มันมาดีเราก็ต้องดันต่อไปนะผมเผื่อมันจะขึ้นไปต่อนะผม ยังไงครับจังหวะนี้ยังไงครับ โอ้ยมาไหมครับ โหครับยังไงครับ สวยงามครับ สวยงามครับ ปืนมาโอ้โหเดี๋ยวคอมโบนอกอยู่ครับผม เอาเรื่องนะผม ถ้ามันมาจังหวะหนึ่งดีๆอย่างเงี้ยเราดัน bet สู้อย่างนี้นะอะไรไงก็กำไรนะครับผม ตอนนี้เดินทางถึง bet เนี้ยนะครับผม bet 300แล้วนะ เอาเรื่องครับเอาเรื่องนะ ไปครับเดี๋ยวไปเพิ่มอีกดีกว่า เดี๋ยววัดไปเลยครับผมวัดไปเลยครับ ไป 2,000 นะครับผม10หมุนไป10หมุนไหมครับสำหรับ bet 2,000 นะยังไงครับ ไปดูกันครับว่าโอ้โห ทำไมมันเงียบๆครับ โอ้โห 1,600 ครับ โอ้ยังได้อยู่นะยังได้อยู่ยังไปได้อยู่นะครับผม เมื่อกี้นี่ขึ้นไป 20,000 กว่าบาทแล้วนะครับผมลองดูกันครับ โอ้มาแล้วครับ future ครับล็อกไวครับสวยงามครับยิงผู้หญิงไปนะครับผมได้มาอีก2,600ครับ ไหลมาอยู่ครับ โอ้ยน่าอีก1,000นะ ยังไงครับเนี่ย โอ้โห ไปครับ คนรับวันนี้ครับปืนกลนะครับโอ้โหกดเองครับกดเองเลยครับ โอ้โหเหลืออีก3รอบนะคือ bet สุดมา 2,000 แล้วเงียบมากนะผม ดูนะบีขออีกสักช็อตไม่ได้เหรอ บีขออีกสักช็อตนะโอ้โห 1,000ไป3รอบนะ1ยังได้อยู่ครับ300โอ้โหดอกใหญ่ไม่มาเลยครับ โอ้โหเหลือเรียบร้อยครับเหลืออยู่700โอ้โหขึ้นเร็วลงเร็วมากวันนี้ ยังไงครับเนี่ย100ไป ได้7รอบนะผมกด auto ไปครับ มาไว้วันนี้โอ้โหเสียดายนะกำลังเดือดเลยช่วงแรกโอ้โหตกเครื่องบินนะครับผม ฟูเจอร์ล็อกไวมาแล้ว กลับมา bet 100เหมือนเดิมนะครับผมโอ้โหเหลือ200กว่าบาท สู้ขาดใจจริงๆครับวันนี้ โอ้โหมาแตกดี bet 100นะบอกขึ้นไป bet หนักเงียบมากเลยนะครับผม โอ้ได้ผู้หญิงมาต่อสวยงามครับ combo หนักอยู่ผู้หญิงมาอีกครับ ได้ combo เรื่อยๆครับ ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจบีนะครับผมโอ้โหเรียบร้อยครับ เดี๋ยวบีขอแก้แขกอุ้ยมาอีกแล้วครับขอแก้ตัวสักหน่อยดีกว่านะครับผม ฟิวเจอร์ล็อกวายนะครับผมยังไงครับ โอ้โหมา 3,000 นะปั้นไม่ขึ้นจริงนะวันนี้ ปั้นไม่ขึ้นนะผม ขออนุญาตกลับไป bet 300นะผม10รอบนะครับผม 3,000 บาทครับ ปั้นใหม่นะครับผมเมื่อกี้นี่ปั้นขึ้นไปแล้วนะพอขึ้นไป bet หนักปุ๊บมันโอ้โหเงียบกริบเลยนะครับผมยังไงครับเนี่ยวันนี้ เหมือนจะโดนล่อซื้อนะครับผมโอ้โห scatter มาหัววันนะครับผม ระวังนี้ให้ดีๆนะครับผมสำหรับ สไตล์นี้นะสไตล์แบบโอ้โหมาแบบเปรี้ยงป้างแรกๆนะผมแต่หลังๆเงียบนี่ครับผมอันตรายนะ โหยังไงครับเนี่ย โอ้โหแล้ว900ครับ โอ้โหครับ210 210ป่ะ โอ้โหครับ โอ้โหเรียบร้อยครับผม เป็นร้อยไหม โอ้โห พอดีกว่าโหวันนี้เหลือ120 บาทนะเดี๋ยวเงิน120 บาทนี้บีจะเอาไปแจกในกลุ่มนะครับผมใครที่ดูคลิปนี้จบนะผมหลังทำกิจกรรมเที่ยงคืนกับบีนะครับผมตอนนี้120 บาทนี้บีจะทำซองโยนลงในกลุ่มบีนะครับผมใครที่สนใจก็คอมเมนต์ปักหมุดเข้ามาเลยนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันนะครับผมโอเคนะครับผมปั้นไม่ขึ้นจริงนะวันนี้มา 3,000 ขึ้นไป 20,000 นะครับผมแต่ตกเครื่องบินนะครับผมกลับมา120นะผมขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับวันนี้บีก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมบอกไปแล้วนะผมว่ามีกิจกรรมอีกในกลุ่มนะครับผมรอเลยครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ